สวัสดีจ้าทุกท่าน ตอนนี้อยู่ที่ร้านตีน้อยตลาดต้นลำไย มีสินค้าบางส่วนมาแนะนำให้ท่านได้ รู้จักนะคะ แล้วก็เผื่อจะได้มาอุดหนุนกันค่ะ เริ่มจากนี้เลย นี่แคบหมูแม่แช่มจ้า ถุงเล็ก สามสิบห้าบาท ถุงใหญ่ หนึ่งร้อยบาทจ้า แล้วก็สินค้าใหม่จากแม่แช่มนะคะ นี่ก็เป็นแคบหมูคอหมูทอดกรอบจ้ะ ถุงละยี่สิบบาทนะ ซองหนึ่ง นี่ก็เป็นสินค้าใหม่ด้วยเช่นกัน กุนเชียงจ้าอย่างดี เก้าสิบบาท แล้วก็มีน้ำปู ยี่สิบห้าบาท น้ำพริกตาแดง แม่ไพลิน มีเผ็ดมากเผ็ดน้อย กระปุกเล็ก สิบบาท กระปุกกลาง สามสิบห้าบาท สามกระปุก หนึ่งร้อยบาท หรือจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม มีเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วก็น้ำพริกหมูกรอบสมุนไพร แม่แช่ม เชลชวนชิม กระปุกละ สามสิบห้าบาท สามกระปุก หนึ่งร้อยบาท ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะมีน้ำพริกแคบหมูจิ๋ว น้ำพริกข่า น้ำพริกน้ำย้อยจ้ะ กระปุกละหกสิบบาท ถ้าขนาดใหญ่ประมาณครึ่งกิโลก็กระปุกละหนึ่งร้อยบาท แต่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันขายดี น้ำพริกเจ๊เจิน ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี่ก็ดังนะคะ น้ำพริกกุ้งกรอบอาตีจ้ะ กระปุกเล็ก ห้าสิบบาท กระปุกใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระเทียมโทนก็มี เก้าสิบบาท มีกระเทียมโทน ดองน้ำผึ้งกับสามรส อันนี้เป็นพวกบ๊วยจ้ะ บ๊วยสามรส บ๊วยซากุระ มะเขือเทศแห้ง มะขามแก้ว กระปุกละสี่สิบบาท สามกระปุกหนึ่งร้อยบาท นี่เป็นลูกเกดกับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์สมุนไพรกระปุกละหกสิบบาท ผลไม้อบแห้ง กล้วยกวน มะขามแก้ว ลูกอมรสมะพร้าว รสมะม่วง ถุงเล็ก สามสิบห้าบาท สามถุงหนึ่งร้อยบาท ถ้าถุงใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็มาใหม่เป็น บิสกิตรสสาหร่ายแล้วก็รสมันฝรั่งนะฮะ ห่อใหญ่ๆเลยอันนี้ห่อใหญ่ ราคาสี่สิบบาทเท่านั้นเอง ข้าวซอยตัดก็มี ข้าวซอยตัด มีหลายรส มีรส ดั้งเดิมรสน้ำอ้อยรสวานิลา แล้วก็ออกใหม่ล่าสุด รสเผือก รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต อันนี้แบบกลมนี่ก็ใช่ ห่อละยี่สิบห้าบาท สี่ห่อหนึ่งร้อยบาท กะละแมก็มีแบบ โบราณแล้วก็แบบรสรวม ถุงเล็กยี่สิบห้าบาท สี่ถุงหนึ่งร้อยบาท ขนาดครึ่งกิโลห้าสิบบาท แบบโบราณขนาดครึ่งกิโลหกสิบบาท คุกกี้ ดิงวาง ห่อใหญ่ๆนี่ก็แค่สี่สิบบาทนะฮะ เอาไปแจกเด็กได้ได้เยอะเลย ส่วนนี้ก็เป็น เม็ดทานตะวัน เม็ดทานตะวันก็มีหลายรสทั้งรสวอลนัท รสพุทรารสขิง รสคาราเมล ถุงละหกสิบบาท ถ้าอบเนยอบเกลือถุงละ ห้าสิบบาท อ่า พวกนี้ก็จะเป็นถั่วปากอ้า ถุงใหญ่ๆห้าสิบบาท เปยีหนึ่งร้อยบาท เม็ดมะม่วง สมุนไพร ใหม่ๆกรอบๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขนาด ห้า เอ ครึ่งกิโลก็ สองร้อยยี่สิบ ครับ อัลมอนด์อบเนย หนึ่งร้อยแปดสิบบาท พิสตาชิโอ สองร้อยห้าสิบบาท ด้านนี้จะเป็นชาเกรด เอ คัดพิเศษ ห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มสุขภาพเป็นแบบผง ตะไคร้แฮม เก๊กฮวย ขิง ถุงละ สามสิบห้าบาท สามถุง หนึ่งร้อยบาท นี่ก็ชาดีๆเพื่อสุขภาพ มีชาอู่หลง ชาขาว ชาเขียว ชาโสม ชาหอมหมื่นลี้ ชาใบหม่อน ชามะลิ ชาเขียวหอมพิเศษ ชากุหลาบ ลดความดันไขมันคอเลสเตอรอล สามถุง หนึ่งร้อยบาท ถ้าถุงเดียว สี่สิบบาท อันนี้ก็เป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพเหมือนกัน เช่น ดอกคำฝอย มะตูม ตะไคร้ ดอกอัญชัน ใบเตยหอม หญ้าหวาน ถุงเล็ก ห้าสิบบาท ส่วนสินค้านี่ยอดนิยมก็มีน้ำพริกเหมือนเดิม มีน้ำพริก น้ำเงี้ยวฮังเลข้าวซอย พะแนง แกงเผ็ด แกงส้ม ซองเดียว ยี่สิบบาท ถ้าอยู่ในแพ็คนี่มีห้าซองก็หนึ่งร้อยบาท ถ้าซองใหญ่ก็ ถ้าเป็นฮังเลข้าวซอยก็ซองละ แปดสิบบาท น้ำเงี้ยว เจ็ดสิบบาท น้ำเงี้ยวนี่มีของทั้งเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย อ่า สีสวยๆที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนมจีนอบแห้ง ทำสีธรรมชาติ เวลาต้มแล้วสีจะอ่อนลง ถ้าแพ็คใหญ่ หนึ่งร้อยบาท แพ็คเล็ก สามสิบห้าบาท สามถุง หนึ่งร้อยบาท ส่วนใครที่ชอบเผ็ดๆก็มีหม่าล่า พริกหม่าล่า อันนี้กินเล่นได้ไม่เผ็ดมาก หนึ่งร้อยยี่สิบบาท พริกหม่าล่าจากจีน ถุงเล็ก ยี่สิบห้าบาท ถุงใหญ่ สี่สิบบาท หรือจะเป็นซุปชาบู มีหมูไก่ปลา ทำน้ำซุปได้ ซองละ ห้าสิบบาท อันนี้เป็นผงหอมชา แล้วก็พริกหม่าล่าของไทยราคา สี่สิบบาท ถ้าผงหอมชานี้ก็ ห้าสิบบาท น้ำผึ้งก็มีนะคะแล้วก็อันนี้คนก็นิยม เห็ดถอบ ในน้ำเกลือราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไข่มดแดง อันนี้หายากนานๆจะมา ราคา หนึ่งร้อย ห้าสิบบาท นะเห็ดถอบนี่หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่หนำเลียบกระปุกใหญ่ๆกระป๋องใหญ่ๆนี่หนึ่งร้อยบาท นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าจากทางร้านตี๋น้อยตลาดต้นลำไยนะคะ ยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันได้ หรือจะสั่ง มาในทางเมสเสจก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจ้า